สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้าร้านค้าทาง Line Official พิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ @421HKGHI ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชร Jubilee พร้อมใบเซอร์ GIA เรือนทอง 18K ขาวหนัก 3 กรัม สินค้ามาพร้อมใบและกล่อง พร้อมใบเซอร์ GIA ซึ่งมีระบุหมายเลข GIA number ที่เลเซอร์ขอบเพชรค่ะ ใบเซอร์ GIA จะระบุ 4C ของเพชรไว้อย่างละเอียด เพชรขนาด 40 ตัง I Color คือน้ำ 95 ความสะอาดอยู่ที่ VS2 Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ 3 Excellent ค่ะ ในใบเซอร์จะระบุถึงรายละเอียดการเจียระไนว่าทำมุมกี่องศา I Color คือน้ำ 95 ความสะอาด VS2 ถือว่าเป็นเพชรที่สะอาดค่ะ เจ้าของเดิมเก็บสินค้ามาอย่างดี มีใบรับประกัน Jubilee ซื้อมาในราคา 69,900 บาทค่ะ แหวนเบอร์ 49 จำหน่ายในราคา 41,000 บาท ถือว่าเป็นงานหลุดจำนำสภาพดีที่มาในราคาคุ้มค่าค่ะ เพชรยอดขนาด 40 ตังนี้เป็นเพชรที่สวยสะอาด เพราะได้ถึง 3 Excellent ตามระบุในใบเซอร์ค่ะ ด้านในของก้านแหวนจะตอก Jubilee และโค้ดรหัสสินค้าไว้ สินค้ามาครบถ้วนทั้งกล่องและใบรวมทั้งใบเสร็จของ Jubilee ค่ะ จี้เพชรดอกไม้ เรือนทอง 9K หนัก 4.25 กรัม ประดับเพชรยอดเม็ดกลาง radiant cut 0.32 กะรัต เพชรบริวาร 0.69 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.01 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.8 คูณ 2.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 4.5 มิล ราคา 26,500 บาท งานชิ้นนี้ได้เพชรแฟนซีเม็ดกลาง radiant cut เป็นเพชรที่สวยเม็ดใหญ่ และ setting ดูมีดีไซน์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ขนาดชิ้นงานวางทับเหรียญ1 บาทได้พอดีค่ะ งานเพชรเยอะเพชรสวยเล่นไฟ ใส่ประดับแล้วดูสวยหรู ดึงดูดสายตาผู้พบเห็นค่ะ พัวจี้มาแบบกว้างใส่กับ choker ได้สบายค่ะ แหวนเพชรหัวใจ เรือนทอง 9K หนัก 1.6 กรัม ประดับเพชร 53 เม็ด รวม 0.35 กะรัต หน้าหัวใจขนาด 0.9 คูณ 0.9 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 10,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆ ก้านแหวนบางๆนะคะ ประดับเพชรแน่นๆ เต็มในรูปหัวใจและยังมีเพชรประดับบ่าข้าง เป็นงานเล็กแต่ดูสวยหรูกำลังดีค่ะ ข้อดีของแหวนก้านบางคือใส่เข้านิ้วง่าย ไม่ว่าจะข้อนิ้วใหญ่หรือเล็กก้านแหวนก็ผ่านได้สะดวกค่ะ แหวนทับทิมสยาม 2.26 กะรัต ล้อมเพชร เรือนทอง 14K หนัก 8.75 กรัม ประดับเพชรมาคี 6 เม็ด แชปเปอร์ 6 เม็ด และเพชรกลม ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.50 กะรัต ทับทิมสยาม 2.26 กะรัต พร้อมใบเซอร์ SGL หน้าแหวนขนาด 1.9 คูณ 2.2 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 165,000 บาท งานชิ้นนี้ได้พลอยทับทิมสยามสีม่วงแดง เม็ดใหญ่ถึง 2.26 กะรัต พลอยสวยเล่นไฟและหน้าแหวนขนาดใหญ่ ใส่ประดับแล้วสวยจบในวงเดียวค่ะ ได้พลอยสวยและเพชรเยอะ เพชรที่ประดับเพชรมาคีเม็ดใหญ่ รวมทั้งเพชรแชปเปอร์ก็เม็ดใหญ่ด้วยค่ะ เพชรกลมที่ประดับคัดเกรดคุณภาพล้อไปกับคุณภาพของพลอย พลอยสวยบนตัวเรือน setting สวย เพชรสวยถือว่างานชิ้นนี้สวยสมบูรณ์ค่ะ ก้านแหวนกำลังดีไม่หนาหรือบางจนเกินไป งานประดับบ่าข้างด้วยเพชรเล็กน้อย เพื่อให้ชิ้นงานดูสวยหรูมีรายละเอียดค่ะ ต่างหูเพทายประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชร 1.5 ตัง 10 เม็ด รวม 0.15 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.8 คูณ 0.9 เซน ราคา 12,500 บาท ชิ้นนี้ได้เพทายเนื้อสวยใสเล่นไฟ มาประดับดีไซน์ให้เป็นรูปหัวใจค่ะ งานทำเพชรประดับครึ่งหนึ่งของหัวใจ ส่วนอีกครึ่งทำเป็นลวดลายโค้งสีทอง แป้นต่างหูมาในสภาพดีใส่กระชับใบหูดีค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กๆนะคะ ได้ความสวยสดใสของเพทายสีฟ้า และเพชรประดับเล็กน้อย เหมาะกับการใส่ในชีวิตประจำวัน ความสวยสดใสและความเล่นไฟของพลอยทำให้ชิ้นงานนี้ดูมีเสน่ห์ค่ะ แหวน Black Opal เอธิโอเปีย ประดับเพชร เรือนทอง 14K หนัก 4.9 กรัม ประดับ Black Opal 4 กะรัต เม็ด 1.5 ตัง 20 เม็ด รวม 0.30 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.6 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 26,000 บาท งานชิ้นนี้ได้ Black Opal ที่เล่นไฟ สวยเหมือนโอปอลมีชีวิตค่ะ โอปอลเล่นไฟวิบวับ เนื้อข้างในสามารถเล่นแสง สีเขียวและน้ำเงินสลับกัน ชิ้นนี้ได้โอปอลเม็ดใหญ่เนื้ออวบอูมประดับเป็นหัวแหวน ก้านแหวนมาขนาดกำลังดีค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบโอปอล โอปอลเป็นอัญมณีที่มีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างจากอัญมณีชนิดอื่นคือ เล่นแสงดีได้ทั้งในภาวะแสงมากและแสงน้อยค่ะ เม็ดนี้โอปอลใหญ่เล่นไฟดีมากค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียประดับทับทิมพม่า เรือนปาหะหนัก 2.9 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 4 ตัง 6 เม็ด รวม 0.24 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.1 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 8,500 บาท งานชิ้นนี้มรกตเป็นมรกตโคลัมเบีย เป็นมรกตหายากและเนื้อใสสะอาด มรกตมาในสภาพดี ผิวหน้าไม่มีรอยบิ่น ร้าว หรือสึกจากการใช้งานค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพสวยสมบูรณ์ ดูจากมุมหลังจะเห็นถึงความสะอาดของมรกต จุดดำหาแทบไม่เจอเลยค่ะ ความแดงฉ่ำของทับทิมตัดกับสีมรกตได้ลงตัวค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง 18K หนัก 2.4 กรัม ประดับเพชรยอดเม็ดกลางขนาด 30 ตัง เพชรบริวาร 6 เม็ด 30 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.60 กะรัต หน้าแหวนขนาด 0.9 คูณ 0.9 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 24,000 บาท งานชิ้นนี้เพชรยอดเม็ดกลางส่งประวัติเดิมว่าขนาด 30 ตังค์แต่วัดจากหน้าเพชรขนาด 4.8 มิล ถือว่าเป็นเพชร oversize ดูหน้างานเม็ดใหญ่เหมือน 40 ตังค์ค่ะ setting ดูสวยนำเพชรยอดยกชูขึ้นและเพชรบริวารเลื่อมลดระดับลงมาทำให้ชิ้นงานดูมีมิติค่ะ ก้านแหวนไม่หนานัก ผ่านข้อนิ้วง่ายใช้งานได้สะดวกค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูบุษราคำบางกระจะล้อมเพชร เรือนทอง 14K หนัก 5.6 กรัม ประดับบุษราคำ 2 เม็ดรวม 4.21 กะรัต ล้อมเพชรกุหลาบขนาด 2 ตัง 24 เม็ดรวม 0.48 กะรัต บุษราคำพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 เซน ราคา 24,500 บาท งานมาแบบแป้นฐานกว้างหนาแข็งแรงใส่กระชับใบหูค่ะ ชิ้นนี้ได้บุษราคำเจียระไนทรงกลม พลอยเจียระไนรูปทรงต่างกันทำให้ชิ้นงานดูสวยแตกต่างกันค่ะ นานๆจะเห็นต่างหูพลอยเจียระไนทรงกลม ชิ้นนี้ได้พลอยเม็ดใหญ่ใส่ประดับเต็มใบหูดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ